โอเคครับ ก็อย่างที่เห็นก็โอกาสที่จะได้3แต้มก็สงสัยต้องเทพีแห่งโชคนะครับก็ คงเป็นเรื่อง ของโชคมากกว่าเราโอกาสหลายครั้งหลายหนที่โอกาสทำประตูแต่ทำไม่ได้ ก็โอเคนะครับ มาเยือนเก็บได้1แต้มก็ถือว่าโอเค เสียหายพอสมควรครับเพราะว่า หัวคะแนนไม่ว่าจะเป็นราชนาวีหรือ เชียงใหม่ก็แข่งวันนี้นะราชนาวีแพ้ไปแล้วก็เชียงใหม่แข่งวันนี้นะครับก็คงจะ รู้ว่าเชียงใหม่ ทำในบ้านนะครับ
มาแล้วเว้ย
เพราะคะแนนมันก็พอๆกัน
ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับ ก็อย่างที่บอกทุกคนนักเตะเราเต็มที่ครับ อาจจะ วันนี้ไม่ถูกใจแฟนบอลหน่อยแต่ว่า ได้แต้มดีกว่าไม่ได้ครับก็ขอบคุณแฟนบอลครับ ที่มาเชียร์เรา ก็คงต้องเราต้องไปปรับปรุงเพิ่มเติมนะฮะทุกแมตช์ตอนนี้ของเราหนักหมดนะฮะแล้วเราต้องการแต้มทุกแมตช์ตอนนี้ แมตช์ที่เหลืออยู่8แมตช์เนี่ยเป็นงานหนักของเราทั้งสิ้นครับไม่ว่าจะเจอใครนะครับเรายังต้องช่วยกันทุกๆคนครับ